ไอเหินเนี่ยมีคนตายบ่อยมากโคตรบ่อยเลยชนถังน้ำมันตายห่า
หนึ่งในนั้นก็คือคุณใช่ไหมคุณแดง
ประจำอะไม่ขึ้นสะพานก็ชนถังน้ำมันตายห่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WHAT City Top สิบ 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 และวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
สวัสดีครับผมมาด้วยผมแดงเอง
ทุกๆท่านก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าในโลกของ FiveM เนี่ยมีรถให้เลือกใช้มากมายหลายแบบหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นคูป ออฟโรด ซีดาน เอส ยู วี แวน หรือสปอร์ตคาร์ และอีกหนึ่งประเภทรถเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยนะ นั่นก็คือซุปเปอร์คาร์นั่นเอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นหมวดที่ยอดนิยมมากที่สุดในโลกของ FiveM เลยนะ เพราะว่าอะไรครับคุณแดง
รถตระกูลซุปเปอร์คาร์เนี่ยมันมีแบบ performance รถในการทำงานสูงแบบสูงสุดๆอ่ะเออโคตรสูงอ่ะสูงกว่าหอไอเฟลอ่ะ
ใช่เหรอ จริงปะ โอ้ยเกิน อันนั้นก็เกินไป
performance มันสูงมากสะดวกด้วยแล้วก็ว่องไวแต่ถึงอย่างนั้นอ่ะมันก็ต้องมีทักษะที่ชำนาญและรู้ performance ตัวของรถด้วยซุปเปอร์คาร์เนี่ยส่วนใหญ่เอาไว้ทำภารกิจต่างๆคุณรู้เปล่าว่าในโลก FiveM เนี่ยมันมีการหนีตำรวจด้วยรู้ไหม
ใช่เหรอ หนียังไงวะ
หนีตำรวจในโลก FiveM เนี่ยส่วนใหญ่มันก็มีหลายแบบแต่มันจะมีรูปแบบหนีตำรวจอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ
เหินไง ไม่ไม่เอามุกบีเหินนะ ไม่เอานะ ติดเรทไม่ได้ ซึ่งการเหินรถเนี่ย ถือได้ว่าเป็นที่ยอดนิยมมากนะสำหรับชาวสายทำงานดำต่างๆ พวกแบบขายยาจกปูนจกแคปซูลเนี่ย เราได้คัด สิบ จุดเหินที่คนนิยมเหินกันมากที่สุด วันนี้ อี พี ศูนย์ ขอเสนอจุดเหินยอดนิยมประจำเมือง WHAT City แต่ละเหินจะอยู่ตรงไหนเป็นยังไง เหินยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า โดยเกณฑ์การให้คะแนนจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเด่นและแดงนะครับ ซึ่งแต่ละเหินผมจะขอแทนด้วย หนึ่งถึงห้า ดาวนะ เรามาเริ่มกันที่เหินแรกกันเลยดีกว่า เหินแรกมีชื่อว่าเหินโอเวอร์ โหนเออเอ้ยโหนเฮียอะไร ชื่อนี้ได้มาเพราะว่าแก๊งโอเวอร์เนี่ยใช้จุดเนี้ยเป็นจุดหนีตำรวจอยู่บ่อยๆ เป็นจุดเหินรถที่ถือว่าใช้ทักษะในการขับรถในระดับหนึ่งเลยด้วย รวมถึงมุมองศาในการขึ้นจุดเหินเนี่ยมันจะดูเหมือนง่ายนะ แต่ความเป็นจริงแล้วมันจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ ถ้าเหินแล้วติดขอบสะพานขึ้นมานะ รับรองโดนตำรวจยิงยางแตก
ความยากเนี่ยว่าผมให้สี่ดาวแล้วกัน
เหินเนี้ยผมไม่เคยเหินได้เลย เหินที่ไรติดขอบสะพานโดนยิงยางแตกตลอด มาต่อกันเลยที่เหินสองนะครับ เหินนี้มีชื่อว่าเหินเขียว เหินนี้ไอแดงนั่นเป็นนักไม่ไม่ไอสัตว์นี่มันสคริปต์มึงนี่หว่าไอ้เหี้ย แต่ถ้าเหินนี้เป็นชื่อแดงกับเขียว ผมว่าเนี่ยเท่มากเลยนะ เหินนี้มาแบบตรงตัวเลยก็ได้นะ ตรงแหลมหรือจุดเหินเนี่ยเหมือนแหลมเหินสเก็ตอะซึ่งจุดเนี้ยถือว่ายอดนิยมเลยนะเออ
แต่ผมว่าดูจากเหินเนี่ยทักษะการขับรถก็ไม่เห็นต้องใช้อะไรมากนะแต่หากเหินเบาๆหรือว่าแรงเกินไปผมว่ารถอาจจะไปเกี่ยวเสาไฟฟ้าก็ได้อาจจะทำให้โดนตำรวจจับได้เลย
เหินเนี้ยเอาไปดาวเดียวเลยความยาก มาต่อกันเลยที่เหินที่สามนะครับ มีชื่อว่าเหินตุ๊กแก
ตุ๊กแก
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันชื่อเหินตุ๊กแก ตอนที่รถมันกำลังเหินขึ้นไปท่าทางของรถมันเหมือนตุ๊กแกกำลังจะไปเกาะกำแพงมั้ง แต่เท่าที่ผมรู้มานะ จะเป็นทางตำรวจเป็นคนเรียกจุดนี้เป็นกลุ่มแรก และจุดนี้มันต้องใช้มุมและองศาในการเหินมากๆ ยิ่งถ้าหากเราเหินผิดเหลี่ยมหรือผิดองศานะ อาจจะทำให้รถเราชนกับขอบสะพานเรียบร้อยเกม
ดูจากมุมเหินและองศารถเนี่ยน่าจะโคตรยาก เอาไป ห้า ดาวเต็มเลยแล้วกัน
เย้ให้ห้าดาวเต็มเลยอ่ะ ไปต่อที่เหินสี่กันเลยดีกว่า เหินที่สี่มีชื่อว่าเหินถังขยะ ถือว่าเป็นจุดยอดฮิตสำหรับชาวสายงานดำมากเลยนะ เพราะว่าจุดนี้สามารถเลือกได้มากมายหลายรูปแบบมาก มีตรงไหนบ้างนะคุณแดง
คือแล้วแต่สถานการณ์เฉพาะหน้าเลยครับว่าจะใช้แบบไหน เราอยากจะลงข้าง ๆ ข้างหน้า หรือว่าจะขึ้นสะพาน
ถือว่าหลากหลายมากเลยนะเหินนี้จริงๆเออ
ใช่ ๆมันสามารถเลือกได้ สาม ทางเลย
ถ้าเราเลี้ยวผิดอย่างเงี้ยไปชนขอบถังขยะขึ้นมาเรียบร้อยนะเกมเหมือนกันนะ เรื่องความยากพวกเราเนี่ยให้แค่สามดาวพอ มาต่อกันที่เหินห้าเลยนะครับคุณแดง ตอนนี้เราก็มาครึ่งทางแล้วนะ เหินที่ห้าเนี่ยมีชื่อว่าเหินหินพิภพ
ทำไมถึงชื่อว่าเหินพิภพ
ชื่อนี้เหรอ ได้มาเพราะว่าจุดเหินรถจุดนี้ถ้าเราจะเหินมันคือเราต้องอาศัยส่วนหนึ่งของหินที่มันยื่นออกมาเว้ยเพื่อให้ชนกับรถของเรา แล้วมันจะทำให้รถของเราเนี่ยกระเด็นขึ้นไปลอยอยู่บนสะพานครับ ซึ่งเป็นจุดที่เหินยากมากนะ ถ้าเรามาผิดจังหวะผิดเหลี่ยม อาจจะทำให้เราก็ชนกับโขดหินเข้าจังๆเลยนะ
จุดเหินเนี่ยผมว่ายากจัด ๆ เลยนะ
ก็ก็คือผมเล่นมาเหินเนี้ยผมไม่เคยเหินได้ มันยากมันยาก
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ?
ยากมาก ยากเหี้ยๆความยากนะเหินเนี้ยพวกเราเนี่ยให้เลยห้าดาวเต็มๆ มาเริ่มมาที่เหินที่หกเลยนะครับ มีชื่อว่าเหินลูกรัง
ทำไมชื่อนี้เป็นเหินลูกรังอะ
ก็เหินเนี้ยมันเป็นเหินที่ต่อจากถนนลาดยางไง ตอนแรกเราเราขับอยู่ในถนนลาดยางใช่ไหมสักพักเหินเนี้ยมันต้องขึ้นไปทางลูกรังไง
เข้าใจอยู่ครับเข้าใจ
ซึ่งเป็นจุดเหินที่ยอดนิยมจุดหนึ่งเลยนะ แต่ถ้าหากเราเลือกผิดทางเนี่ยอาจจะทำให้รถเนี่ยพุ่งไปชนกับสิ่งกีดขวางข้างหน้าได้ เสียจังหวะในการหนีตำรวจไปอีก เหินเนี้ยเอาไปดาวเดียวเลยความยาก จุดเหินที่เจ็ดมีชื่อว่าเหินเวหา จุดนี้คุณแดงเคยได้ยินไหมครับ
เคยได้ยินนะ เคยแบบลองเหินจริง ๆ ด้วย มันต้องขึ้นสะพานไฮเวย์เพื่อใช้ความแรงอะ ทำให้ตัวของ ร รถเนี่ยมันลอยลงมาจากสะพานเอาใหม่
มันต้องใช้ความแรงสูงเลยนะ
ๆ ๆ
ถ้าแบบว่าความแรงมันตกนิดนึงคือรถมันจะแบบไม่ลอยข้ามกำแพงไป
ใช่ มันจะแบบไปไต่แบบไต่ขอบสะพานแทน
จริงไหมเออ ถ้ารถมันแรงไม่พอ ยังไงก็ชนขอบสะพาน ยังไงก็เหินไม่พ้น หนีการโดนจับไม่ได้ เราก็ตายเพื่อหนีการโดนจับแล้วกัน ความยากผมให้สี่เลยนะ เดี๋ยวเราไปต่อที่เหินที่แปดกันเลยครับ
ไป
เหินที่แปดมีชื่อว่าเหินสะเทือน ถือว่าจุดนี้เป็นจุดเหินรถที่ต้องใช้องศาและเหลี่ยม เพราะว่าถ้าหากเราทำผิดองศาทำให้รถชนกับโขดหินเนี่ยไปไม่รอด เหินขึ้นไปได้แล้วอะรับรองว่าไม่พูดหมู่บ้านก็ลงสระว่ายน้ำในหมู่บ้านแหละสองอย่าง
แต่ผมไม่กล้าเหินอะ กลัวตกน้ำ
ส่วนความยากคุณแดงเท่าไหร่
ความยาก ห้า ดาวเลย
มาถึงเหินที่เก้าแล้วนะครับ เหินที่เก้านี้มีชื่อว่าเหินหลังสอนอ
ทำไมไอ้เหินเนี่ยต้องชื่อว่าเหินหลังสอนอด้วยครับ
มึงโง่ปะเนี่ย ก็มันอยู่หลังสอนอไงเหินเนี้ย
อ๋อ ผมจำได้แล้ว ไอ้เหินเนี่ยมีคนตายบ่อยมาก โคตรบ่อยเลย ชนถังน้ำมันตายห่า
หนึ่งในนั้นก็คือคุณใช่ไหมคุณแดง
ประจำอะ ไม่ขึ้นสะพานก็ชนถังน้ำมันตายห่า
ข้อดีของจุดเหินเนี่ยก็คือ หากถ้าเราเหินในมุมองศาที่พอเหมาะจะสามารถเหินพาเราขึ้นไปอยู่บนสะพานได้ แต่ถ้าเราเหินผิดพลาดก็จะเป็นแบบไอ้แดงนั่นแหละ แล้วเหินเนี่ยคุณอยากให้ความยากกี่ดาว
เอาไปสามดาวพอ
อ่า เนี่ยแล้วเราก็มาต่อกันที่เหินสุดท้ายเหินที่สิบของเราแล้วนะครับ
มา ผมอยากรู้แล้วไอ้เหินที่สิบเนี่ยมันคือเหินอะไรอะเหินสุดท้ายเนี่ยจะแจ่มขนาดไหน
โอ้โห เหินเนี่ยแจ่มที่สุดแล้ว เหินเนี่ยใครก็รู้จักชื่อสั้นๆเลย เหินใหญ่
อืม ผมชอบนะอะไรใหญ่ๆอ่ะ
สะพานเหรอครับ
อืม ไม่เล่นดีกว่า
<laughs> Yeah, boy.
ไปเราเข้าเนื้อหาดีกว่า เหินนี้นะครับ เป็นเหินที่ยอดนิยมมากที่สุดในเมืองเลยก็ได้ จริงๆนะ เหินเนี้ยผมว่าถามใครใครก็รู้จักเหินง่ายมาก และสามารถไปลงตรงไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้ฝึกฝนมา ตอนที่เราเหินข้ามไปเนี่ย อาจจะทำให้รถคว่ำหรือเสียหลักก็ได้นะ เพราะฉะนั้นทักษะในการคุมรถตอนอยู่กลางอากาศก็ต้องมีพอสมควรนะในเหินเนี้ย
ในโลกของ FiveM เนี่ยคือเหินเนี่ยใครไม่เคยขับถือว่าเชยโคตรเชย
จริง เหินเนี้ยเอาไปดาวเดียวเลยความยากก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับ สิบ จุดเหิน คุณแดงมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
เท่นะ ชอบมากเลยแต่ละอันแม่งเฟี้ยวอ่ะโคตรเท่อะแต่ละเหินคือแบบคุณหยิบมาเนี่ยคือแบบจะ advance กันไปไหน เหินเลยนะไอเหินหินที่พบอ่ะ
อ๋อ ที่หินมันยื่นออกมาเหรอ
อ่าใช่ใช่
อ๋อเฮ้ย เหินนั้นผมก็ไม่เคยผ่าน ผมไม่เคยผ่านเลย ตัวผมเนี่ย
ผมอะผ่านบ่อยแต่ไม่เคยใช้ไง
คุณกระจอกไง
คือไม่เหินขึ้นนะคือในในชีวิตจริงก็แข่งกับกับผมได้แค่นั้นแหละ
เย้ ขับรถเป็นหรือยัง ชีวิตจริงอ่ะ
ไม่เป็นครับ ไม่เป็นครับ ผมจะขับเป็นได้ไงผมก็ยังนั่งรถกับคุณเลย
ทุกวันนี้คือผมเหมือนเป็นคนขับรถส่วนตัวคุณแล้วนะ รู้ไหม
อ่าแน่นอนครับ คุณขับรถเป็นก็นั่นแหละต้องบริการเพื่อนๆไง
แต่ถ้าหากผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของเรานะครับ และหากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วย อยากให้เราแก้ไขตรงไหน สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ